สวัสดีค่ะทุกคน มาเริ่มกันที่วันพุธแป๊บเดียวกลางสัปดาห์และเพ้อเพ้อพรุ่งนี้หวยออกจะถูกหวยไหม ใครมีเลขเด็ดยังไงมาบอกกันหน่อยนะ เมื่อฉันอยากจะจับแมวสองตัวอยู่ด้วยกัน นี่คือสภาพ มีแต่ตัวเบ้อเร่อ ถึงแม้มือจะไปอยู่ตรงคอ แต่ว่าก็ยังหายใจอยู่นะเสี่ยวฟูนะ แมวสองตัวที่มีความแตกต่างกันมาก ตัวหนึ่งคือลุกลี้ลุกลน และอีกตัวหนึ่งก็คือนิ่งเกิน นี่แค่อุ้มนะแกยังเหวอได้ขนาดนี้เลยฟู และเจ้าเสี่ยวไปนั่นคือจิตวิญญาณหลุดไปหรือยัง โอ้ยแมวไล่ตกแล้ว ขึ้นมาบนบ้านเจ้าลังใส่ของ เอ้ยแมวก็ช่างรู้จริงๆ เข้าไปก่อนเพื่อนเลย นี่คือพอดีตัวแมวมาก อยู่กันสองคนก็โอเค สามคนก็ยังไหว สี่คนก็ยังได้ ทำความสะอาดให้ลูกสะอาดหมดจด แต่ตัวเองสกปรกแล้วมาอยู่ที่ฉันนะ ดูสเต็ปของเขาแบบกลัวลูกดิ้น กลัวลูกหลุดหายไป คล้องคอลูกเฉยเลย เปียกค่ะ หูลูกแกนะเปียกเลย เปลี่ยนข้างบ้างก็ได้นะ ช่องแคบๆบนหลังคาไปเขาก็รอด เธอดูนะ ไปนะจะมีความตัวใหญ่ที่สุดในบ้าน แต่เขาก็รอดไปได้ ทำทรงเหมือนนะว่าแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่คงรอดไปไม่ได้หรอกเฮ้ย แต่ที่จริงแล้วรอดไปได้ เกือบตกด้วย ไปแล้ว และไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ เอาขึ้นไปปุ๊บหายปั๊บเลย หาว่าไปกับตา ทางนี้มีไหม มีไหม ไม่มี หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย นี่แมวหรือผี มัวแต่โฟกัสเจ้าเสี่ยวไป หันมาดูเจ้าสิอ้าย ว้าย ตกใจหมดเลย นอนอยู่ตรงนี้เหรอ หลังจากที่ฝนตกวันนั้น วันนี้ก็ไม่ตกเลยค่ะ แต่ว่าดินก็มีความชุ่มชื้น พอได้เย็นสบายอยู่ คิดว่าดินน่าจะชื้นเกินไป แมวเลยไม่ได้เข้าไปนอนในคฤหาสน์ช่วงวันสองวันนี้ แต่เช้าวันต่อมาเธอ แมวบ้านฉันก็จะแม่นนอนใกล้ล้อรถขนาด มันจะมีรถแต่ก่อนนะทุกคน ยางรถแบบเราเข้าไปใกล้แล้วมันสีดำใส่โตหั้น แล้วดูเจ้าสิอ้ายนอนแมบขนาดนี้ โอ้โห และเช้าๆแบบนี้ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือขี้ตาค่ะ ยังไม่ได้เช็ดให้เลย เนื่องจากว่าเพิ่งมาถึงบ้าน มันเป็นเอกลักษณ์ของเสี่ยวอ้าย ขี้ตานางน่ะยาวกว่าน้องโคจันอีกเธอ และข้างหลังเราก็มีแมวอีกสองตัวค่ะ ที่กำลังผจญภัยไปกับอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ย เจ้าสิอ้ายก็มานี่ไวเหลือเกิน อันนี้ก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมา เอา อ๋อ ตกใจนึกว่าแมวกระตุก อ๋อ ตัวเองจับ โอ้ย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าฟูนะเขาชอบนอนกลิ้งมากแค่ไหน อยากจะชวนคุณผู้ชมมานอนกลิ้งวันละนิดจิตแจ่มใส ก็เล่นด้วยกันดีๆ แต่สวบมือก็แล้วจะฟ้องยายแกนะ อย่าสิมาละฮือมาอือนำเฮาได้ เฮาบ่เล่นนำโตเด้อ เป็นไงล่ะ ขู่ได้แม้กระทั่งแมว เห็นอะไรก็วิ่งออกมา และสิหายางเข้าไปไล่ อย่างนี้ก็ย่านคือกันได้ ไปไปหานอนกัน วันนี้คือนอนสวยมาก ประมาณ 10 โมงครึ่ง แมวก็นอนอยู่ข้างล่างหน้าห้องน้ำรอแล้วอะ เขาบอกว่าท่านอนนี่บอกความรู้สึกของแมวอะ เธอมาช่วยฉันดูหน่อยว่าตอนนี้แมวบ้านฉันน่ะรู้สึกยังไง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันรู้นั่นก็คือ ฉันอยากเข้าห้องน้ำ จะเดินข้ามก็รู้สึกเกรงใจ เอาห้องน้ำบ้านใครกันแน่วันนี้ มาแล้ว นอกจากจะเป็นแม่เป็นที่ทำความสะอาดแล้ว ก็ยังเป็นหมอนให้ลูกด้วยนะ ไปค่ะทุกคน ลาไปกับสี่แม่ลูกที่กำลังหลับใหล ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย หลับฝันดีจริงๆ